รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
อุ่นใจใกล้คุณหมอ เมื่อคุณหมอคุยเรื่องสุขภาพกับลูกชาย
สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการอุ่นใจใกล้คุณหมอนะครับ รายการที่จะอธิบายเกี่ยวกับสาระความรู้ทางการแพทย์ให้คุณผู้ชมได้ฟังง่ายๆสบายๆ เหมือนเราสองพ่อลูกไปนั่งกันอยู่กลางบ้านคุณเลย สำหรับวันนี้มาโดยพร้อมเพรียงกันกับวิทยากรประจำรายการของเราครับ รองศาสตราจารย์นายแพทย์ปัญญาไข่มุกครับ
สวัสดีครับมาแล้วครับ
มากันแล้วครับวันนี้ฮะคุณพ่อเรามาพูดคุยกันเรื่องเกี่ยวกับอะไรดีครับวันนี้
ใช่ อืม อยากจะคุยเรื่องเกี่ยวกับเด็กตัวน้อยๆที่เพิ่งคลอดมาจากท้องแม่เนี่ยเขาก็จะมีการพัฒนาการนะครับนะเดือนนั้นเดือนนี้ทำนู่นได้ทำนี่ได้
ครับ ครับ
ซึ่งน่าสนใจมากๆเลย
อืม
และเด็กทุกคนก็จะทำได้คล้ายๆกันนั่นแหละเพียงแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่น่าสนใจว่าเราจะรู้ได้ไงว่าเดือนไหนอะลูกเราจะทำอะไรได้บ้าง
อ๋อจริงๆแล้วคุณพ่อคุณแม่หลายๆท่านเนี่ยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณแม่มือใหม่ก็อยากจะทราบว่า
อืม ครับ
เนี่ยลูกของเราพัฒนาการตรงตามที่หนังสือเขาบอกหรือเปล่าตรงตามที่ควรจะเป็นหรือเปล่าจะสังเกตได้ยังไงอันนี้น่าสนใจมาก
ใช่ คนที่สงสัยมากก็คือคนที่เป็นปู่ย่าตายายอากงอาม่า
ๆ <chuckles>
รักหลานมากนะเป็นห่วงมากเลยอ่ะอยากจะดูว่าหลานตัวเองเนี่ยเก่งและเก่งแค่ไหน
ครับ ครับ
แม้กระทั่งคุณพ่อคุณแม่เองตอนที่พ่อเป็นพ่อยังหนุ่มๆอยู่
ครับ
ไปทำงานที่โรงพยาบาลพอกลับมาเนี่ยทุกวันเลยแม่จะบอกเลยว่าวันเนี้ยลูกชายทำนั่นได้เพิ่มแล้วนะขยับตัวได้นิดนั่นได้หน่อยอะไรเงี้ยซึ่งเป็นการพัฒนาการซึ่งแม่ซึ่งเลี้ยงลูกอยู่ที่บ้านเนี่ยก็จะคอยบอกว่าโอ้ลูกเขามีการพัฒนาขึ้นเรื่อยๆแต่พัฒนาการแบบวันต่อวันเนี่ยมันยังไม่ชัดเจนมากครับ
อืม ครับ
ปกติแล้วเด็กน้อยๆเนี่ยเราจะดูการพัฒนาการเป็นเดือนต่อเดือน
อืม
นะครับ
นั่นหมายความว่าคุณหมอทุกๆคน
อืม
จะสามารถรู้ได้เลยว่าเด็กทารกคนนี้อายุประมาณเท่าไหร่
ใช่
เออ
มันมีวิธีการที่จะต้องจำแต่ว่าจำสิบสองอันที่เรียงกันแล้วก็มาเด็กแต่ละคนมาไม่เหมือนกันเนี่ยทำให้มีการสับสน
ครับ
ซึ่งครูบาอาจารย์ที่เป็นอาจารย์แพทย์สมัยก่อนเนี่ยนะครับนะเขาก็ฉลาดมากเลยเขาไปแต่งให้เป็นร้อยเป็นกรอน
ครับ อืม
คล้องจองกัน
ครับ
เรียงตามขั้นตอนว่าเดือนนั้นทำไม่ได้เดือนนี้ทำไม่นั่นได้เสร็จแล้วเอามาให้นักศึกษาแพทย์ที่กำลังเรียนอยู่เนี่ยได้ท่องจำ
มันมีใจความว่ายังไงบ้างครับ
ท่านฟังลองนั่งนึกถึงสัมผัสนอกสัมผัสในก่อนนะครับ
ครับ
กลอนพวกนี้จะเป็นกลอนที่แต่งโดยคุณหมอที่เรียนจากตำราฝรั่ง
ครับ
มันก็จะมีไทยผสมฝรั่งอยู่นั่นแหละอ่านะ
อ๋อเหมือนเพลงสมัยใหม่เลย
ใช่ใช่ใช่แต่ละคำแต่ละกลอนนั้นคือแต่ละเดือนลองฟังดูยิ้มได้ ให้เสียง เอียงคอ ขอฟ้า หน้าหลัง นั่งนาน คลานครีบ หยิบจับ up pull full stand can walk แล้วก็ออกเดิน นี่ครับ สิบสอง คำ
ครับ
สิบสอง เดือน แต่ละเดือนนั้นคือการพัฒนาการของเด็กเล็ก คุณหมอไม่ใช่คนที่จำอะไรแม่นง่ายหรอกครับ แต่ว่าพอมีเด็กที่อายุขนาด สาม เดือน แปด เดือนมามาพบเนี่ย หมอก็จะนั่งนับนิ้วเพื่อท่องกลอน ยิ้มได้ให้เสียงเอียงคอขอคว้าหน้าหลัง นั่งนานคางคลิปและไปเรื่อยๆ
อืม
แล้วตรงตรงกับเด็กอายุ หก เดือน ก็นับแล้วก็ต้องได้ท่านี้แหละ
ครับ
เด็กก็จะทำไอ้กิจกรรมอย่างนี้ได้ ซึ่งมีผลทำให้เราใช้วัดพัฒนาการของเด็กได้ด้วยว่าเด็กนั้นเติบโตมาเป็นที่เรียบร้อยเป็นปกติหรือไม่อย่างไร
อ่าวันนี้ก็มีคำถามแล้ว
อืม
เด็กสมัยก่อนสมัยตอนก๊อฟโตมาเนี่ย
ครับ
กับเด็กสมัยใหม่
อืม
มันมีพัฒนาการเร็วช้าแตกต่างกันไหมครับ
จากการที่เขาศึกษาจากหมอเด็กเนี่ยเขาพบว่าเด็กสมัยใหม่ที่กินอาหารดีๆ
ครับ
คุณพ่อคุณแม่ดูแลตั้งแต่ดีตั้งแต่ในท้องแม่เนี่ยครับ แล้วก็มีการพัฒนาเรื่องของจิตใจเรื่องของการฟังเพลงเรื่องการพูดจาจ้าจ๋าจากพ่อจากแม่ด้วยเนี่ย เด็กจะพัฒนาการเร็วขึ้นครับ
ครับ
เร็วขึ้นประมาณสักหนึ่งถึงสองเดือนทีเดียว
อ๋อจากที่ควรจะเป็นจากที่กลอนคล้องจองที่คุณพ่อได้เล่าไปเมื่อสักครู่นี้จะบวกสักหนึ่งเดือน
อ่า ครับ ครับ ใช่ แต่ยังไงก็ตามแต่นะครับ
อืม
มันจะเรียงตามนี้
ครับ
sequence หรือการเรียงตัวเนี่ยจะเรียงตามนี้
ครับ
อาจจะเกิดขึ้นเร็วกว่าธรรมดา แต่ก็จะเรียงตามนี้ครับ ยิ้มได้ให้เสียงเอียงคอขอคว้า น่าสนใจ
น่าสนใจครับและตอนนี้นะครับก็คาดว่าคุณพ่อคุณแม่ที่ดูอยู่ทางบ้านเนี่ยคงอยากจะทราบกันแล้วว่ายิ้มได้ให้เสียงเอียงคอเอ้ยมันคือท่าทางยังไง
อืม อืม
ในอันท้ายๆเนี่ยฟังแล้วเริ่มไม่ค่อยเข้าใจแล้วเดี๋ยวเรามาติดตามกันนะครับว่า
มีการขยาย มีการเฉลยเตรียมปากกากระดาษและจดครับ
ครับ อืม
สิบสอง ตัว สิบสอง อ่า ความลับที่จะคอยบอกให้ท่านรับรู้ว่าจะดูลูกหลาน อากงอาม่าจะได้เข้าใจว่าหลานตัวเองจะทำอะไรได้บ้างในแต่ละเดือนแต่ละเดือน และเรียงตามนี้ทุกคน
อ่าลองติดตามกันนะครับตอนนี้ไปพักกันสักครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมาติดตามอุ่นใจใกล้คุณหมอในเบรกที่สองกันครับ
อุ่นใจใกล้คุณหมอ เมื่อคุณหมอคุยเรื่องสุขภาพกับลูกชาย